สองร้อยแปดสิบนะทุกคน ลุงบ่าวว่าไม่แพง อุ้ยจะมีเวลาทำให้ดูไหมนะ นู่นเดินมาแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวคือข้องสาวปูนะคะ ลุงบ่าวกับสาวปูไม่ได้กินนู่นนะคะ <laughs> แต่ว่าดักให้เถาแกนะคะ นี่นู่มันกินปามของเถาแกเดี๋ยวพามาดู
ไม่ได้กิน รู้ไปเก่ง อันนี้หนอเจ๋งเลยนะ
นี่เนาะมันกัดหมดเลยนะคุณนะ เลือดแต่ยศนี่นะ สวัสดีค่ะพบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะ ค่ะวันนี้เลิกงานมา นี่เลยค่ะ ต้องมาช่วยลุงบ้าวนะคะ ทุกคน ช่วยลุงบ้าวเอาฟางแล้วก็อาหารวัวนะคะ เอามาลงไว้ที่ โรงเรือนนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะไปช่วยลุงบ้าวสาวปูก็จะมาบอกว่าบางบางทีมี เอฟ ซี นะคะทักมาว่านัดสาวปูกับลุงบ้าวจะไปห้ากุ้งห้าปลาด้วยกัน คือว่าลุงบ้าวกับสาวปูนี่จะมีเวลาไม่แน่นอนนะคะ วันไหนว่างจริงๆถึงจะได้ไปลงทะเลกันนะคะ พอหลังเลิกงานนะคะ ก็จะมีภารกิจไล่ๆอย่างนะคะ ที่บ้านนะคะที่ต้องมาทำเอาวัวบางรดน้ำพักบางไล่ๆอย่างนะคะ นี่วันนี้ก็เช่นกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ต้องมาเอาอาหารวัวแล้วก็เอาฟางลงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเอาวัวนะคะ พอดีมี เอฟ ซี ทักมาว่า อยากดูวัวของสาวปูด้วยนะคะ นี่พอดีเลยเดี๋ยวสาวปูเอาฟางแล้วก็อาหาร วัวลงให้เส้นแล้วก็จะพาไปดูวัวด้วยกันเลยนะคะ ทุกคน ลุงบ่าวซื้อมึกมาค่ะทุกคน ให้ดู กี่บาทนะลุงบ่าว ห้าร้อยสามสิบ อุ้ย นี่เลยจ้าทุกคน ลุงบ่าวซื้อมึกมา แพงมากเลย <laughs> ลุงบ่าวว่าซาปูต้องหวานนะ ห้าร้อยสามสิบนี่ทุกคนดูว่า มึกหอมเนาะแต่ว่าเนาะ เฮ้ย มึกหอมไหมนี่
ไม่รู้อ่ะ
มึกอ๋อไม่ใช่มึกกระดองอุ้ยมึกหอมตัวใหญ่ค่ะทุกคนไม่แพงนะ ลุงบ่าวว่ากิโลสองร้อยแปดสิบบาท อ๋อมึกหอมนี่กิโลสามร้อยห้าสิบนะพี่นะช่วงนี้เนาะ หอมค่ะนี่มึกหอม มึกหอมไม่ใช่มึกกระดอง ลุงบ่าวว่าอยากกินนะคะ นี่ ไม่แพงนะถ้าว่ากิโลเท่าไหร่นะ สองร้อยแปดสิบนะทุกคน ลุงบ่าวว่าไม่แพง อุ้ยจะมีเวลาทำให้ดูไหมนะ จะกะว่าจะพัดเพชรแล้วก็ ย่างทำน้ำจิ้มนะคะทุกคน เอาไปแช่ไว้ก่อนนะคะ แปลงร่างเลยนะนี่ ค่ะนี่นะคะสาวปูก็พามาดูวัวที่สาวปูยังให้เถาแกกันเลยนะคะทุกคน เอฟ ซี ทักมาอยากให้สาวปูเอาวัวที่เลี้ยงให้ดูบ้างนะคะทุกคนสาวปูก็เลย ถือโอกาสเอามาลงให้ดูในคลิปนี้กันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะวัวที่เลี้ยงนี่เป็นข้องเถาแกนะคะไม่ใช่เป็นข้องลุงบ่าวกับสาวปูนะคะ สาวปูกับลุงบ่าวนี่จะช่วยกันดูแลแล้วก็เลี้ยงให้เถาแก เลี้ยงแบ่งรู้กันนะคะทุกคน อ่าคอกสาวปูตอนนี้มีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวสาวปูจะพาไปดูนะคะว่าคอกสาวปูนี่คือตัวไหนนะคะไปค่ะตามไปดูกันค่ะ นู่นลุงบ่าวมาวัวพอดีเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็ข้องเถาแกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวสาวปูพาไปกินน้ำก่อนนะคะ นี่ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน บางคนสงสัยว่าทำไมลุงบ่าวกับสาวปูพอทักมา ชวนไปนู่นไปนี่ถึงบอกว่าไม่ว่างตลอดเลยนะคะ คือว่านี่นะคะล่างเลิกงาน นี่ภาระหลายๆอย่างนะคะล่างเลิกงานนะคะ ไปค่ะ ไปดูวัวกันแล้วก็พาไปกินน้ำกันก่อนนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ข้องเถาแกนะคะ ไปค่ะดูตัวอื่นกันต่อ ใกล้จะมืดแล้วนะคะทุกคน รีบๆไปกันค่ะ มานี่มานี่ จะไปกินไหนร้อยอะบอกว่า นี่ค่ะตัวนี้ก็ข้องเถาแกนะคะ นี่ตัวนี้ทองอยู่นะคะทุกคน ค่ะไปดูตัวอื่นกันอีกนะคะ ตัวนี้ก็ข้องเถาแกเหมือนกันนะคะทุกคน ตัวนี้ตัวเมียนะคะทองอยู่เหมือนกันนะคะตัวนี้ คนจะดกหมากนะคะตัวนี้ขี้ร้อน หญ้าก็เหลือกินนะคะทุกคน เลยไม่ค่อยอ้วนสักเท่าไรนะคะ ช่วงนี้พอดีแรงๆนะคะหญ้าก็ไม่ค่อยมีด้วย ไปค่ะไปดูตัวอื่นกันต่อนะคะทุกคน นู่นเดินมาแล้วนะคะตัวนี้ตัวเดียวคือข้องสาวปูนะคะ นี่นะคะข้องสาวปูมีตัวนี้ตัวเดียวนะคะในฝูง ตัวเมียนะคะ
เล่งไม่รู้กว้าง
แรงไม่รู้ฟังลุงเบ้าอะ <laughs> จูงก็ไม่เดิน ต้องเดินนำหน้าคน ถ้าลุงเบ้าจูงไม่เดินนะ <laughs> นี่นะคะตัวนี้ตัวเมียเหมือนกันนะคะเป็นลูกวัวค่ะ นี่ตัวนี้ก็ข้องเถาแกนะคะ ไปค่ะไปดูตัวอื่นกันต่อค่ะ นี่สองตัวนี้ก็ข้องเถาแกนะคะ นี่ไม่ใช่แม่กับลูกนะคะ ลูกตัวสีขาวแต่ว่าแม่มันอีกตัวเดี๋ยวซาปูพาไปดูนะคะแม่มัน นี่ตัวนี้ก็กำลังทองอยู่นะคะทุกคน นี่ ตัวนี้สวยมากเลย ไปค่ะไปดูอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะตัวนี้สุดท้ายแล้วนะคะตัวสุดท้าย นี่ตัวนี้ก็ของสาวแกเหมือนกันนะคะทุกคน ตัวนี้ลูกอ่อนนะคะเป็นแม่ของ ลูกวัวตัวข้าวเมื่อเมื่อกี้นะคะทุกคน นี่นะ ตัวนี้ไม่ทองนะลูกยังอ่อนอยู่ค่ะนี่นะคะลุงบ่าวมาดักนู นูที่กินปาล์มนะคะ ถ้าไม่ดักมันกัดต้นปาล์มหมดนะคะ ไม่ได้ดักเอาไปกินนะ ลุงบ่าวกับซาปูไม่ได้กินนู่นะคะ <laughs> แต่ว่าดักให้เถาแกนะคะ นี่นู่มันกินปาล์มของเถาแกเดี๋ยวพามาดู
ไม่ได้กิน กูไปเก่ง เอาไปให้หนอดแกงเห็นไหม
นี่เนาะมันกัดหมดเลยนะคุณนะ เลือดแต่ยศนี่นะ อืม
ก็ได้แล้วก็นู่นมดอยู่ที่ต้นตาลนะ
ส่วนไหนถ้าว่าปลูกปาล์มแล้วนู่กินเยอะๆเขาบอกว่าถ้าว่าขยันดักนะสือกรงดักนู่หลายๆลูกนะขยันดักทุกคืนทุกคืน นู่มันก็จะหมดนะคะ แก้ปัญหาได้นะคะนู่กินปาล์ม เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีต้นทุนที่ว่าซื้อ ซื้อกรงเล็กนะพี่นะมาลมต้นปาล์มนะ ขยันดักเอานะ ไปจ้าตามลุงบ่าวไปดักกันต่อ ตัวฐานไหนอะนู่นนี่บ่าวที่มันกิน ปาล์มนี่
โอ้ยตัวเรา
นู่นน่ะเหรอ มาดักอย่างเดียวนะ ถ้าปูกับลุงบ่าวไม่ได้มาดู พรุ่งนี้ให้นาออดมาดูแทนใช่ไหม ลุงบ่าวมาดักอ้ายนะคะทุกคน พรุ่งนี้ให้ลุงที่แกเฝ้าส่วนนี้อยู่ มาดูเองนะคะ เพราะให้แกมาดักแกไม่มาดักนะ นี่ดูนะคะตอนใหญ่ขนาดนี้ก็กินนะลุงบ่าวอ่ะ อู้แสดงว่านู่ตัวใหญ่ นี่ตอนนี้ลุงบ่าวบอกกัดทางคาดมันเลยนะคะทุกคน นี่ นี่มันกัดทางหลางนะคาดหมดดู นี่ขนาดตอนขนาดนี้ดู นู่มันอย่างกัดนะคะ ลุงบ่าวบอกตอนนี้นู่เพิ่งกัดไม่ไหมเลยนะคะ นี่ลุงบ่าวมาดักตรงนี้ นู่กัดทางหลางคาดมันเลยเนาะ ตรงนู่ตัวใหญ่นะพี่นะถ้านู่ตัวเล็กมันไม่กัดได้ขนาดนี้เนาะ
โอ้โหนี่เยอะนี่นะนี่เยอะนี่
นู่หน้านู่ผุกนู่เดียวกันไหม
นั่น
อ๋อ ไปจะมืดแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่ะจบแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้ใกล้มืดแล้วลุงบ่าวกับสาวปูก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะ